ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่เคารพ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ปาฏิหาริย์การสวดเมตตาใหญ่ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นำมาเล่า นำมากล่าว เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้มนุษย์ตั้งอยู่ในความดี มีศีลธรรม ปาฏิหาริย์การสวดเมตตาใหญ่ บทสวดเมตตาใหญ่ หรือคาถามหาเมตตาใหญ่ เป็นบทสวดที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดสวดเป็นประจำจะได้รับอานิสงส์มากถึง 11 ประการ 1. หลับเป็นสุข 2. ตื่นเป็นสุข 3. นอนไม่ฝันร้าย 4. เป็นที่รักของมนุษย์ 5. เป็นที่รักของอมนุษย์ 6. เทวดารักษา 7. รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง 8. ทำสมาธิจิตย่อมตั้งมั่นเร็ว 9. ผิวพรรณผุดผ่อง 10. ไม่หลงตาย ตายอย่างสงบ 11. เจริญเมตตาจนได้ฌาน ตายไปย่อมไปเกิดในพรหมโลก นอกจากนี้ พระเดชพระคุณ พระธรรมสิงหบูราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ทิฏธรรมโม ยังกล่าวถึงอานิสงส์ของบทสวดเมตตาใหญ่เอาไว้ว่า สามารถสวดเพื่อแก้ไขกรรมเวรได้อีกด้วย และมีผู้ที่สวดเมตตาใหญ่ แล้วเกิดปาฏิหาริย์มากมาย ดังเรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ สวดมนต์เมตตาใหญ่ ช่วยแก้ไขเวรกรรม เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงที่คุณน้ำโคราช ลูกค้าใจบุญที่พิมพ์หนังสือ คาถามหาเมตตาใหญ่ แก้ไขเวรกรรมของสำนักพิมพ์ เลี่ยงเชียงเพียร เพื่อพุทธศาสตร์ พิมพ์แจกเป็นธรรมทาน ซึ่งคุณน้ำได้นำหนังสือ คาถามหาเมตตาใหญ่ แก้ไขเวรกรรม มอบให้เพื่อนคนหนึ่งที่ป่วยมานานได้สวด ซึ่งเมื่อสวดแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น คุณน้ำเขียนเล่ามาดังนี้ว่า ข้าพเจ้าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมพิมพ์หนังสือสวดมนต์พระคาถาเมตตาใหญ่ เมื่อพิมพ์แจกเป็นธรรมทาน วันหนึ่งในเดือนมิถุนายน 2555 ข้าพเจ้าได้ยื่นหนังสือสวดมนต์คาถาเมตตาใหญ่ ให้กับคุณมาลี จันหอม และบอกเธอว่าให้สวดเมตตาใหญ่และนั่งสมาธิจะทำให้ชีวิตดีขึ้นแน่นอน ปัจจุบันคุณมาลีอายุ 39 ปี ทำงานอยู่ที่ร้านตัดผม สามยอด ถนนจอมพล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา คุณมาลีป่วยเป็นโรคเส้นเอ็นหัวเข่าเสื่อม ทั้งสองข้าง ตั้งแต่กำเนิด เวลาเดินจะเจ็บปวดหัวเข่าอย่างมาก แข้งขาสั่นไม่มีแรง เดินมากไม่ได้ เดินขึ้นบันไดก็แสนจะยากลำบาก เวลาปวดหัวเข่าที จะเหมือนเข็มแหลมๆ ทิ่มแทงที่หัวเข่าทั้งสองข้าง ปวดรวดร้าว สุดแสนจะทรมาน ตอนเล็กๆ เดิน 2-3 ก้าวก็ล้ม เป็นเช่นนี้ตั้งแต่เกิด จนกระทั่งมาเจอกับข้าพเจ้า คุณมาลีได้เคยผ่าตัดหัวเข่าไปแล้วข้างหนึ่ง แต่ก็ไม่ดีขึ้นเลย คุณมาลีเริ่มสวดมนต์เมตตาใหญ่ หลังจากรับจากมือข้าพเจ้าไปแล้ว 1 เดือนต่อมา คุณมาลีได้บอกกับข้าพเจ้าว่า วันหนึ่ง ขณะนั่งสมาธิ เกิดนิมิตเห็นกบตัวหนึ่ง และกลายร่างเป็นหญิงแก่ ได้บอกกับคุณมาลีว่า ได้รับบุญจากการสวดมนต์เมตตาใหญ่ของคุณมาลีแล้ว ยอมอโหสิกรรมให้ และจะไปเกิดแล้ว ว่าแล้ว ร่างหญิงแก่ก็หายไป ซึ่งก่อนหน้าที่จะเกิดนิมิตเห็นกบ 2-3 วัน คุณมาลีมีอาการอาเจียน อ้วกออกมามากมาย ข้าพเจ้าสันนิษฐานว่าเป็นอาการที่เจ้ากรรมนายเวรจะออกจากร่างของคุณมาลี และปัจจุบันคุณมาลีไม่มีอาการปวดเข่าอีกเลย ภายหลังคุณมาลีเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า แม่คุณมาลีเคยเล่าไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตว่า ตอนตั้งท้องคุณมาลี เกิดอาการแพ้ท้องอยากกินกบ ได้จับกบตัวหนึ่ง ซึ่งมีไข่เต็มท้อง มาหักขา เพื่อนำมาทำกับข้าวกิน ตอนที่คุณแม่คลอด คุณมาลีออกมา เสียงร้องไม่ใช่เสียงอูแวอูแว เสียงร้องจะเหมือนเสียงกบเลย ซึ่งกบคือเจ้ากรรมนายเวรที่ผูกจิตอาฆาตพยาบาท กรรมก็เลยตกมาที่ลูกในท้อง ซึ่งก็คือตัวคุณมาลีนั่นเอง สวดมนต์พระคาถาเมตตาใหญ่กันเยอะๆ และให้ทุกคนจงมีดวงตาเห็นธรรมด้วยเถิด โชคดีนะคะ ตามหลักพุทธศาสนาสอนว่า คนเราทุกคนที่เกิดมานี้ ล้วนมีเจ้ากรรมนายเวรติดตาม มาทวงแค้น ด้วยกันทุกคน สัตว์ทุกตัวที่เราฆ่า ไม่ว่าจะฆ่าเพื่อเป็นอาหาร ฆ่าเพื่อความสนุกสนาน หรือฆ่าเพื่อเหตุผลใดก็ตาม บุคคลที่เราทำให้เขาชิงชัง โกรธแค้น หรือผู้ที่โกรธแค้นต่อเรา อาฆาตพยาบาทเรา ล้วนแต่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา บางครั้ง เจ้ากรรมนายเวรที่โกรธแค้นกันมากๆ ก็จะอธิษฐานจิตให้เกิดเป็นลูกของผู้ที่เขาโกรธแค้น เพราะการได้เกิดเป็นลูก สามารถสร้างความเจ็บแค้นให้กับผู้นั้นมากยิ่งกว่าสิ่งใด จะเห็นได้จากลูกบางคนที่เกิดมาก็มีแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา ประเภทลูกอกตัญญู ลูกชั่ว ลูกผลาญ ทางเดียวที่จะตัดเวรตัดกรรมที่มีต่อกันได้ ก็คือการขออโหสิกรรม และการยอมให้อภัยแก่กัน การที่จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรยอมให้อภัยแก่เราได้ ก็มีเพียงอย่างเดียว ก็คือการแผ่เมตตาให้กับเขา การแผ่เมตตาเป็นการหยิบยื่นไมตรีจิตแก่กัน เป็นสัญลักษณ์แห่งการให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธเคืองกันอีกต่อไป เจ้ากรรมนายเวรเมื่อได้รับไมตรีจากเราบ่อยๆ ย่อมใจอ่อน และยอมให้อภัย เมื่อให้อภัย เวรกรรมก็สิ้นสุดลง โรคภัยไข้เจ็บ และความทุกข์ร้อน อันเกิดแต่เวรกรรม ก็จะสิ้นสุดลง หายป่วย หายเดือดร้อนในที่สุด การสวดมนต์จะเกิดปาฏิหาริย์ได้ ผู้สวดต้องสวดด้วยดวงจิตที่ประกอบไปด้วยศรัทธา คือมีความเชื่อมั่นในอานุภาพของบทสวด เชื่อมั่นในอานุภาพของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ และเชื่อมั่นว่าการสวดมนต์นั้นเป็นการทำความดี เชื่อมั่นว่าการทำความดีจะทำให้ตนหลุดพ้นจากทุกข์และเป็นสุขได้ ดังเรื่องของด็อกเตอร์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทที่รับประมูลงานของรัฐบาล และจัดส่งคนเข้าไปทำงานในสถานที่ราชการต่างๆ ขั้นตอนในการประมูลก็จะมีการรับซอง ยื่นซอง เสนอราคา ทำสัญญา และส่งคนเข้าไปทำงาน ซึ่งการประมูลนั้นจะทำทุกปี และโดยมากเป็นสถานที่เดิมๆ ในปีพุทธศักราช 2552 เดือนกันยายน บริษัทลืมไปรับซองที่หน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้บริษัทหมดสิทธิ์ในการยื่นซองประมูล อันจะส่งผลให้พนักงานที่ทำงานอยู่ที่หน่วยงานราชการนั้น ตกงานทันที ทางบริษัทพยายามที่จะเข้าไปเจรจาเพื่อขอใช้สิทธิ์ในการเข้าร่วมประมูล แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะผิดกฎระเบียบและขั้นตอนในการประมูล นั่นเท่ากับว่าโอกาสที่จะได้งานเป็นศูนย์ และพนักงานต้องตกงาน 100% เมื่อหาทางออกไม่ได้ ท่านด็อกเตอร์เจ้าของบริษัท จึงได้โทรเรียนปรึกษากับท่านเจ้าอาวาสวัดตาลเอน เพื่อขอให้พระอาจารย์ช่วยแผ่เมตตา พระอาจารย์ได้แนะนำให้ท่านสวดมนต์บทเมตตาใหญ่ 16 จบ และอธิษฐานจิต แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเอง ท่านรับปากกับอาจารย์ว่าจะทำให้ได้ในคืนนี้ เพราะพรุ่งนี้จะยื่นซองประมูลแล้ว ท่านจึงค้นหาบทสวดมนต์เมตตาใหญ่จากอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าเป็นบทสวดมนต์ที่มีความยาวมาก นับได้8หน้ากระดาษ A4 ซึ่งทำให้ท่านถอดใจเหมือนกัน แต่พอมาคิดอีกที การทำครั้งนี้ เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อพนักงานในบริษัททั้งหมด เมื่อคิดได้ดังนี้ จึงเกิดกำลังใจฮึดขึ้นมา คืนนั้นทั้งคืน ท่านสวดมนต์ได้ทั้งหมด 11 จบ ร่างกายเริ่มไม่ไหว จึงตั้งจิตอธิษฐานกำหนดจิตไว้ว่า จะสวดต่อพรุ่งนี้อีก5จบ ให้ครบ 16 จบ พอรุ่งเช้า ท่านด็อกเตอร์ตื่น6โมงเช้า และได้สวดเมตตาใหญ่อีก5จบ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ จากนั้นได้เดินทางมาที่ทำงาน และให้ลูกน้องไปยื่นซองตอน8โมงเช้า พอ10โมง ลูกน้องโทรมาบอกว่า ทางกรมไม่สามารถรับซองประมูลได้ เนื่องจากไม่มีรายชื่อเป็นผู้รับซองประมูล ท่านได้ให้ลูกน้อง รอดูว่ามีใครมาประมูลหรือไม่ พอ 11 โมง ลูกน้องโทรมาบอกว่า ไม่มีบริษัทใดมายื่นซองประมูลเลย การประมูลล้มทำให้ด็อกเตอร์และพนักงานในบริษัทดีใจมาก และได้โทรไปหาพระอาจารย์ที่วัดตาลเอน พระอาจารย์แนะนำให้สวดต่อไปทุกวัน วันละ1จบ เพื่อให้มีพลังต่อเนื่อง ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับด็อกเตอร์ในครั้งนี้ เป็นผลมาจากความศรัทธาเชื่อมั่นในคำแนะนำของครูบาอาจารย์ และความตั้งใจจริงที่จะทำดีให้ได้ตามที่กำหนดไว้ คือสวดให้ได้ 16 จบ ซึ่งถือได้ว่าท่านได้บำเพ็ญขันติบารมี สัจจะบารมี และวิริยะบารมี ให้กับตัวท่านเอง อนึ่ง การทำครั้งนี้ ท่านคิดว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อพนักงานทุกคน เป็นการทำความดีที่ปราศจากความเห็นแก่ตัว แต่ทำเพื่อส่วนรวม ทำเพื่อลูกน้อง การกระทำด้วยความเสียสละ ปราศจากความเห็นแก่ตัวเช่นนี้ จัดเข้าในลักษณะของเมตตาบารมี การสวดมนต์ด้วยจิตที่ดีงาม ประกอบด้วยบารมีมากมายเช่นนี้ จึงไม่แปลกที่จะเกิดปาฏิหาริย์อันน่าอัศจรรย์ขึ้นกับตัวท่าน และข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่า ผู้ใดสวดมนต์ได้อย่างท่านด็อกเตอร์ ปาฏิหาริย์ย่อมเกิดมีแก่ผู้นั้นเช่นกัน สวดมนต์ช่วยลูกให้พ้นจากคุก เมื่อวันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2553 ผู้เขียนได้มีโอกาสฟังรายการ วัฏจักรชีวิต ดำเนินรายการโดย อาจารย์จันงาม รัตนพงศ์ และทีมงานสังฆทานธรรม ซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุ คลื่นไทยธรรม FM 95.25 เมกะเฮิรตซ์ ได้เล่าถึงประวัติขององค์พระเดชพระคุณ พระธรรมสิงหบูราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิธัมโม เกี่ยวกับการสวดเมตตาใหญ่ว่า มีชายสูงวัยคนหนึ่ง มีความทุกข์มาก เนื่องจากลูกชายหายออกจากบ้านไป และไม่มีข่าวคราวติดต่อมาเป็นเวลา 12 ปี ไม่รู้ว่าเป็นอันตรายร้ายดีอย่างไร เขาเคยทำบุญอุทิศไปให้ และเคยอธิษฐานจิตว่า ถ้าหากว่าลูกได้ตายไปแล้ว ก็ขอให้มาส่งข่าวด้วย แต่ก็ไม่เห็นมาส่งข่าว จึงมาขอให้หลวงพ่อช่วย หลวงพ่อได้แนะนำว่า ที่ลูกเขาไม่มาส่งข่าวนั้น ก็เพราะเขามีชีวิตอยู่ แต่เขามาไม่ได้ เพราะกำลังใช้หนี้เวรกรรมอยู่ ถ้าอยากให้ลูกกลับมา อาตมาขอให้โยม สวดมนต์บทคาถา มหาเมตตาใหญ่ ทุกคืน คืนละ3จบ ติดต่อกัน 9 เดือน อย่าให้ขาด หลังจากสวดครบ 9 เดือนแล้ว ลูกของโยมจะกลับมาภายใน 3 วัน หลวงพ่อได้อธิบายว่า บทสวดเมตตาใหญ่ เป็นบทสวดที่เทวดาเขาสวดกัน การที่ท่านแนะนำให้สวดอย่างนี้ เพราะเห็นว่าเขาเป็นผู้ที่มีความเพียรสูง สามารถที่จะทำตามที่ท่านแนะนำได้ การสวดมนต์ที่ยาวและติดต่อกันเช่นนี้ เป็นการภาวนามัย คือเป็นการทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ผู้ที่ทำได้จะเกิดมหาอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ อันหนึ่ง พ่อแม่ลูกซึ่งเป็นสายเลือดเดียวกัน นั้นสามารถทำบุญให้กันได้ บุญที่พ่อทำด้วยการสวดมนต์คาถาเมตตาใหญ่ทุกคืน คืนละ3จบ ติดต่อกัน9 เดือน มิได้ขาดนี้ จะส่งผลให้กับลูกชายของเขา พ้นจากเวรกรรมที่เผชิญอยู่ ทราบภายหลังว่า ลูกชายของเขาไปทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนที่ประเทศลาว แต่ถูกเพื่อนหักหลัง ให้ต้องคดีความ ถูกตำรวจที่ประเทศลาวจับ และศาลตัดสินให้ติดคุกเป็นเวลา 20 ปี หลวงพ่อยืนยันว่า ถ้าหากชายคนนั้นได้สวดมนต์บทคาถา มหาเมตตาใหญ่นี้ ครบตามที่ท่านแนะนำ ลูกชายของเขาจะได้รับการผ่อนโทษ และกลับมาหาพ่อของเขาในเร็ววัน ผู้ที่มีปัญหาหนัก มองไม่เห็นหนทางแก้ไข จะลองใช้วิธีตามที่หลวงพ่อแนะนำดูบ้างก็ดี บางทีปัญหาที่ท่านเผชิญ อาจพบทางออกได้อย่างปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ สาธุ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่า เราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วม ในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาง ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีค่ะ